สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป random ในหัวข้อเข้าใจตัวเองผ่านไพ่ทาโร่นะคะ คุณจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ผ่านคลิปนี้ ถ้าหากคุณถูกดึงดูดให้เข้ามาฟังเนี่ย นั่นอาจจะเป็นข้อความสำคัญถึงคุณก็ได้นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะมีความยาวไม่มากนะคะ เฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที ยังไงก็เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิดทั้งหมด หก ใบ หก ตำแหน่ง ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ สี่ไม้เท้าและเจ็ดเหรียญ พลังงานดีนะคะ พลังงานดีมาก คุณมีความมั่นคง ทั้งทางกายทางใจ เจ็ดเหรียญ อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ คุณ คุณรู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณรู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดผลลัพธ์ สักวันหนึ่งเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านไว้จะงอกงาม คุณเป็นคนที่อดทนรอนะคะ อดทนรอผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกถึงแบบคนที่ใจเย็นอะ แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนกับสิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ อืม ดูแล้วพลังงานของคุณดีนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาเปิดกันค่ะว่า แต่ละตำแหน่งเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ตำแหน่งแรกนะคะ คนอื่นมองคุณยังไง แป๊บนึง บางทีสับแล้วแบบมันชอบหลุด คนอื่นมองคุณยังไงนะคะ เห็นคุณเป็นคนยังไง เจ็ดไม้เท้า คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่ มีขอบเขต คุณสร้าง ขอบเขต ให้ตัวเองอย่างชัดเจนว่า นี่เป็นเส้นที่ฉันสร้างขึ้นนะ เธอ ไม่ควรมาล้ำเส้นฉันนะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ยืนหยัดในความคิด ในเจตจำนงของตัวเอง ปกป้องตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองในแง่ของ ใคร ใครแบบอยากให้คุณทำแบบนี้ทำแบบนี้ แต่ว่าคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิด มันดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว คุณจะไม่ยอมให้คนอื่นมาแบบ มา มามีอิทธิพลต่อคุณน่ะ คืออะไร อะไรที่ ดีคุณจะรับไว้ อะไรที่มันเป็น ความ toxic จากคนอื่น คุณจะแบบ กันออกไป อืม และคนอื่นก็มองเห็น มองเห็นสิ่งนั้นในตัวคุณนะคะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สอง จุดแข็งที่สุดของตัวคุณคืออะไร จุดแข็งที่สุดของคุณคืออะไร Ace of Cups อืม สิ่งที่สัมผัสได้จากไพ่ใบนี้นะคะ จุดแข็งของคุณเนี่ย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ จิตใจอะ เกี่ยวกับความเห็นใจ เห็นอกเห็นใจ ความเมตตา ความหวังดีที่มีให้กับคนอื่น หรือบางครั้งนะคะ คุณก็เป็นคนที่คนอื่นชอบมาปรึกษา คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดี อืม สร้างพลังบวกให้กับคนอื่นๆ สร้างพลังใจ คอยให้กำลังใจ เมื่อคนอื่นอยู่กับคุณแล้ว เขาจะรู้สึกว่า เออ มันเย็นเนาะ มันเย็น เย็นอกเย็นใจ ใจร่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือในภาพอะค่ะ เป็นเหมือน เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น เป็นอสูรหรือว่าเป็นเทพหรือว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ดูแล้วเป็นคนที่แบบมีความสามารถพิเศษ มีสามารถบินได้ อืม แล้วก็ถือถ้วยที่มีน้ำ น้ำออกมาเหมือนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเลยอะ เหมือนเป็นงูหรือเป็นมังกรอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณสามารถเชื่อมโยงกับคนอื่นๆได้อย่างง่ายดาย มิตรสัมพันธ์ดี ปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้เก่งนะคะ อืม นี่คือจุดแข็งของคุณ โอเค ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สาม ความกลัวหรืออุปสรรคนะคะ ที่คุณจะต้องรับมือ ความกลัวหรืออุปสรรคที่คุณควรจะต้องรับมือ ความกลัวหรืออุปสรรคที่คุณจะต้องรับมือ แปดถ้วยนะคะ ภาพนี้สวยนะ อืม แล้วก็สื่อได้ดีมากเลย ทำไมแปดถ้วยถึงเป็นอุปสรรคหรือว่าความกลัว สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย คือการที่คนคนหนึ่งหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง หันหลังให้กับสิ่งที่สร้างมา หันหลังให้กับความรู้สึกที่มันเอ่อล้น เรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นความรักก็ได้ อาจจะเป็นความสำเร็จของคุณก็ได้ อาจจะเป็นย้ายที่อยู่ก็ได้ เปลี่ยนงานก็ได้ คุณยังรู้สึกว่าการหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง มันคือ ความยาก มันคืออุปสรรค คุณยังไม่กล้าที่จะ ทำแบบนั้น จากในภาพนะคะ คือคนคนหนึ่งเดินจาก เอ่อ จุดที่ต่ำกว่าไปสู่จุดที่สูงกว่า และข้างหน้านั้นก็มี มีพระอาทิตย์ส่องแสง ข้างล่างข้างหลังเนี่ยคือแบบเงามืดทะมึนมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากตอนนี้ในชีวิตของคุณอะ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันกวนใจ หรือสิ่งที่มัน ที่คุณรู้อะว่า มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณ ดีขึ้น แล้วคุณก็ ลึกๆลึกๆแล้วคุณอยากจะเดินออกมา อยากจะทิ้ง สิ่งเหล่านั้นไปแล้วเริ่มต้นใหม่ เรามองว่าคุณก็ควรที่จะเผชิญหน้านะคะ กับความเปลี่ยนแปลงที่รอคุณอยู่ข้างหน้า ถ้าหากนี่คืออุปสรรคของคุณ สิ่งที่พอจะ พอจะช่วยได้ ก็คือการ ใช้ความกล้าหาญ ในการ เผชิญ อืม เผชิญหน้า เผชิญกับความเปลี่ยนแปลง และเชื่อว่าคุณจะ ดีกว่าวันนี้ เชื่อว่า ทางข้างหน้าที่คุณยังมองไม่เห็น มันจะต้องดีกว่า เส้นทาง ที่เป็นมา นั่นจะทำให้คุณมีพลังในการก้าวเดินต่อไปมากขึ้น ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สี่ โอกาสอะไรที่คุณอาจจะพลาดไป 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 Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ หมอมองว่าโอกาสที่คุณอาจจะพลาดไปก็คือ การได้เริ่มต้นทำในทำอะไรบางอย่างที่คุณคิดไว้ คุณมีภาพอะไรบางอย่างในใจ คุณมีอุดมคติของชีวิตของตัวเอง แล้วคุณก็มองมันอยู่ มองอยู่ แต่ว่ามันยังไม่เกิดขึ้น แล้วคุณจะพลาดยังไงนะคะ คือที่เรียกว่าพลาดเนี่ยมันคือยังไง แม่หมอก็จะอธิบายว่า บางทีสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมากมายแบบหลายอย่างรอบข้างเราอะค่ะ มันทำให้บางครั้งเราลืมไปว่าเราอยากเราต้องการอะไรในชีวิต ถ้าเราเอาแต่ ถ้าเราเอาแต่แบบทำให้คนอื่นสมหวัง หรือแบบคอยแต่จะทำตามความต้องการของคนอื่นๆ เราก็จะลืมไปว่า เอ๊ะ แล้วเราต้องการอะไรกันนะ ฉะนั้นถ้าหากคุณมีภาพอะไรบางอย่างในหัว ที่คุณอยากที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา คุณลองแบบว่าเขียนมันขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อ เผื่อคุณลืม เขียนมันขึ้นมา มองมันแล้วตอกย้ำว่านี่แหละคือเป้าหมายที่คุณต้องการ และคุณจะต้องทำมันให้เป็นจริง อาจจะแบบเขียนเป็นโน้ตแล้วแปะไว้ที่ตู้เย็นก็ได้ แปะไว้ที่ที่ทำงาน โต๊ะทำงานหรืออะไร ให้เราไม่ลืมว่าเรา ว่าเป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่ห้า จุด เอ่อ ตำแหน่งที่ห้าเนี่ยคือ ส่วนไหนในชีวิตของคุณที่ต้องการให้คุณมาสนใจเดี๋ยวนี้ ส่วนไหนในชีวิตของคุณที่จำ ที่เรียกร้องให้คุณหันมาสนใจเดี๋ยวนี้ ราชินีถือเหรียญนะคะ นี่ก็เหรียญ นี่ก็เหรียญ อืม สิ่งที่คุณต้องกลับหันมาสนใจให้ความสนใจ ตอนนี้ก็คือ เป้าหมายของคุณ ชีวิตของคุณ แบบ สิ่งที่มันเป็นของคุณอย่างแท้จริงอะค่ะ ลองคิดดูว่า ถ้าหาก อีกสิบปีข้างหน้า คุณ คุณยังไม่ ไม่เห็นภาพ คุณยังไม่ได้อยู่ในภาพความฝันนั้นที่คุณอยากจะอยู่อะ คุณจะรู้สึกยังไง เพราะฉะนั้นตอนนี้คือการเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณต้องการ ชีวิตของคุณเป็น ชีวิตเป็นของคุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ชอบอะไร ชอบทำอะไร อย่างเช่นนะคะ อยาก อยากมีบ้านอยู่แบบชนบทอย่างเงี้ย บ้านหลังเล็กๆ คุณสามารถทำได้นะคะ แต่แน่นอนว่าคุณจะต้องก้าวผ่านความกลัวและอุปสรรคก่อน นั่นก็คือการหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ชนบท ตามที่คุณใฝ่ฝัน มันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นแบบบั้นปลายหรือว่าช่วงหลังของชีวิต แต่ตอนนี้คุณสามารถเตรียมการไว้ก่อนได้ อาจจะแบบเก็บเงิน แล้วก็มองหาทำเล ซื้อที่เอาไว้ แล้วพอถึงเวลาก็มันก็เหมือนมีฐานให้คุณแล้วชั้นหนึ่ง ถึงเวลานั้นคุณก็แค่อาจจะสร้างบ้านหรืออะไรนะคะ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำแหน่งที่ห้าคือสนใจชีวิตของคุณมาเป็นอันดับแรก เป้าหมาย ความเป็นอยู่ที่คุณต้องการจริงๆ งานที่คุณอยากทำจริงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่หก สิ่งสำคัญที่คุณควรทำต่อไป next step นะคะ next next step ที่ ที่สำคัญกับคุณคืออะไร ก้าวต่อไปคุณควรจะทำอะไรเป็นอย่างแรก ก้าวต่อไปของคุณนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบนะคะ เรามองว่าเจ็ดดาบเนี่ยคือการทำในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น ทำตามแนวทางของคุณ บางทีที่ผ่านมาคุณอาจจะทำตามคนอื่น หรือว่าอยู่ในคนหมู่มาก และก็เลยต้องไปตามคนหมู่มาก แต่ว่าขั้นต่อจากนี้ถึงเวลาของการทำตามแนวทางของคุณเองแล้ว มันคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอย่างในภาพนี้นะคะ คือกับเหมือนเป็นกัปตันนะ กัปตันออกมาจากเรือ มุ่งหน้าออก ไม่อยู่บนเรือละ จะอยู่บนบกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้มีคนมาตัดหญ้า ฉะนั้นขออภัยในเสียงที่ดัง โอเค ตอนนี้นะคะ แม่หมอปิดหน้าต่างนิดนึง เจ็ดดาบก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ คุณจะต้องยอมทำอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอื่นน่ะ หรือไม่ก็บางทีนะคะ คือการเก็บความลับบางอย่างไว้กับตัวเองก่อน คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต อาจจะเงียบไว้ก่อน เงียบไว้ก่อน แล้วทำมัน ทำมันอย่างลับๆก็ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งเป้าหมายคุณสำเร็จ คุณค่อยแบบเปิดเผยกับทุกคน ถึงเวลานั้นก็ไม่มีใครทำอะไรได้แล้ว ถึงเวลานั้นใครจะพูดอะไรยังไง ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะว่าเป้าหมายคุณสำเร็จไปแล้ว อืม นี่ก็เป็นอีก อีกมุมหนึ่งนะคะ คือการทำให้เป้าหมายตัวเองสำเร็จอย่างลับๆ อย่างเงียบๆ ไม่ต้องแบบเป่าประกาศ ไม่ต้องบอกก่อนว่า เอ้ย นี่ฉันมี ฉันมีแผนแบบนี้ ฉันจะทำแบบนี้แบบนี้ เพราะเมื่อคุณพูด มันก็จะมีสายตาจับจ้อง มีพลังงานลบเข้ามาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องเก็บเงียบไว้ และค่อยๆทำจนกระทั่งมันสำเร็จ ทำตามฉบับของคุณ ทำตามแนวทางที่คุณคิดนะคะ โอเค และนี่ก็เป็น เอ่อ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ไพ่อยากที่จะบอกคุณ อยากที่จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ถ้าหากชอบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ